สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะยังใช้รูปเดิมนี้นะครับ แต่เราจะแสดงขั้นตอนการเขียนรูป แค่รูปนี้รูปเดียวนะครับ โดยที่ไม่ใช้คำสั่ง fillet นะครับ เหตุผลก็เพื่อที่จะให้เรียนรู้คำสั่ง trim นะครับ แล้วก็การสร้างวงกลมไปด้วยนะครับ พร้อมๆกันเลย เอาละครับ ตรงนี้จำขนาดไว้นะครับ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยม หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย นะครับ แล้วจะทำ fillet เนี่ยรัศมี สิบมิลลิเมตรนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มที่ part นะครับ สร้าง part ใหม่ขึ้นมา ตรงนี้เราจะใช้แค่ Sketch ก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็น Extruded Boss Base ไปเลยนะครับ เลือก Top Plane พอเลือก Top Plane แล้ว ผมจะสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ หนึ่งรูป อ้าว คลิกได้หนึ่งรูปแล้วนะครับ Escape แล้วก็บอกขนาดนะครับ ก็ใช้วิธีบอกขนาดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างเส้นสองเส้นนะครับ คือ หนึ่งร้อย แล้วก็คู่นี้ก็ หนึ่งร้อย เช่นเดียวกันนะครับ โอเค แล้วก็ Zoom to Fit ทีนี้เราจะมาสร้าง Fillet แบบ Manual นะครับ ก็คือต้องมาใช้คำสั่งสร้างวงกลมนะครับ Circle ตรงนี้จะเห็นว่ามีทางเลือกอื่นอีกนะครับ มีอะไรบ้างครับ ก็มี Circle แล้วก็มีอะไรครับ Perimeter Circle ก็ตรงนี้เห็นสัญลักษณ์จุดสามจุดก็หมายความว่าเราคลิกสามจุดนะครับ มันก็สร้างวงกลมให้นะครับ มันมีวิธีสร้างอยู่แล้วนะครับ ถ้าใคร ถ้า ถ้าใครเคยเรียนเขียนแบบมาตอนสมัยมัธยมนี่ก็น่าจะพอได้นะครับ เพราะตอนนั้นคุณต้องเขียนด้วยมือนะครับ แล้วก็ใช้วงเวียนใช้อะไรเนี่ย มันมีวิธีสร้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นชุดคำสั่งนะครับ ที่เขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกสามจุดที่ไม่ได้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ จะได้วงกลมแน่นอนนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้วงกลม เอ่อ circle ธรรมดานะครับ ก็ เอ่อ จะเห็นว่ามีอะไรครับเนี่ย เขาต้องการอะไรเนี่ย เขาต้องการพิกัดนะครับ เขาต้องการพิกัดนะครับ ก็คือ x y อยู่ที่ไหน แล้วก็รัศมีง่ายๆนะครับ อ่ะ ผมก็เขียนวงกลมมั่วๆขึ้นมาหนึ่งวงก่อนแบบนี้นะครับ อ่ะ ติ๊กถูกไปก่อนนะครับ วงกลมของเราเนี่ยก็คือ ก็จะมีจุดศูนย์กลางอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็มี เอ่อ ก็มีรัศมีอีกค่าหนึ่ง ผมเอาจุดศูนย์กลางก่อนไหม หรือจะใช้วิธีสัมผัสก็ได้นะครับ ใช้วิธีสัมผัสก็ได้นะครับ ก็คือ เอ่อ เราเลือกวงกลมวงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเส้นตรงเส้นนี้ กด Control แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกอะไรครับ Tangent ช้าๆนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ Escape ไปก่อน กดเลือกวงกลมตรงนี้หนึ่งวงนะครับ กด Control แล้วก็มาเลือกเส้นนี้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มาใช้ตรงนี้ครับ สั่งให้มันสัมผัสกันนะครับ กดตัวหนังสือก็ได้นะครับ กดรูปก็ได้ ได้ทั้งนั้น เห็นไหมครับ มันก็จะขยับมาสัมผัส ทีหนึ่งก่อนนะครับทำแบบเดิมกับเส้นด้านบนก็ได้นะครับ ก็คือเลือกวงกลมกด Control แล้วก็มาเลือก เส้นบน แล้วก็มาเลือก tangent อีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับ ตรงนี้ถัดมาก็ยังเห็นว่าวงกลมเป็นเส้นสีน้ำเงินอยู่ก็กำหนดรัศมีนะครับ หรือจะ trim ก่อนอ่ะ trim ก่อนก็ได้นะครับ trim ก่อนก็ได้ ถ้าถ้าตรงนี้เรากำหนด ขนาดเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ trim ก่อนก็ได้นะครับ trim ยังไงครับ มาคำสั่งนี้นะครับ trim นะครับ trim ก็มีทางเลือกนะครับ ก็จะมี trim กับ extend extend นี่ก็คือเป็นการต่อเส้นนะครับ ต่อเส้นออกไปเราใช้ trim นะครับ ก็คือตัด trim แล้วเนี่ยมีทั้งหมด สี่ห้า แบบเหมือนกันนะครับ ผมชอบใช้ trim to closest นะครับ ก็คือตัดจนถึง จุดตัดที่ตัดเส้นนะจนถึงจุดตัดที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับอ่ะเรื่องนี้แล้วเนี่ยสมมุติผมมาจิ้มตรงนี้เนี่ยเอากรรไกรมาจิ้มตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น preview ว่าส่วนที่จะหายไปเนี่ยคือส่วนไหนเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับว่าส่วนที่จะหายไปคือส่วนนี้โค้งๆหมดนี่เลยก็จิ้มเข้าไปเนี่ยก็หายแล้วเห็นไหมครับ อ่าผมโอเคไปก่อน ก็ยังเห็นเป็นเส้นโค้งสีน้ำเงินอยู่ทีเนี้ยบอกรัศมีได้แล้วนะครับ ก็คือ Smart Dimension นะครับจิ้มอย่างนี้เข้าไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับจิ้มเข้าไปมันรู้แล้วว่าเราจะบอกรัศมี เราต้องการใส่รัศมีเท่าไหร่ครับสิบ พอใส่สิบปั๊บเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับเป็นเส้นสีดำเห็นไหมครับเป็นเส้นสีดำเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเราก็ trim ส่วนที่ไม่ต้องการออกไปอีกสองส่วนนะครับ ก็คือตรงนี้เส้นนี้นะครับเนี่ยเราใช้ trim to closest ตลอดนะครับ trim ตรงนี้ออกไปเห็นไหมครับ ก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ fillet แบบ manual นะครับ ก็ทำอย่างนี้ ทั้งสี่ที่ ก็จะได้นะครับทำให้ดูเร็วๆอีกนะครับทำให้ดูเร็วๆก็เขียนวงกลมมั่วๆนะครับวงกลมมั่วๆกด escape แล้วก็เป็นไงครับ เลือกวงกลมกับเลือกเส้นนี้ สั่งให้มันสัมผัสกัน นะครับ แล้วยังไงต่อครับ โอเคไปก่อน แล้วก็เลือกวงกลมเส้นนี้ กับเส้นข้างบนตรงนี้บอกให้สัมผัสกัน นะครับอ่าโอเค ไงต่อครับ trim trim เราเลือก trim to closest ไว้เรียบร้อยแล้ว มันก็ trim to closest อย่างนี้ กดโอเคนะครับ แล้วก็มา Smart Dimension บอกรัศมี สิบ ใส่รัศมี สิบ นะครับ อ่าก็กลายเป็นเส้นดำกดโอเค แล้วก็มา trim ออกอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นการทำแบบ manual นะครับทำแบบ manual ก็เห็นไอเดียแล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก็จะบอกว่าไอ้คำสั่ง fillet เนี่ยก็คือเป็นกระบวนการทั้งหมดตรงนี้แหละครับ เราไม่ต้องมากดเองมันทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพอจะเข้าใจแล้วนะครับเนี่ยถ้าทำ fillet ด้วย fillet อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทำด้วย fillet รัศมี สิบอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเรากดเลือกเส้นนี้กับเส้นนี้ ไอสิ่งที่เราทำเมื่อกี้หลาย ๆ step เนี่ยก็นั่นแหละก็มันก็ทำให้หมดเลยนะครับ ก็ทำให้หมดเลยกดโอเคอย่างนี้เห็นไหมครับ มัน trim ให้เรียบร้อยหมดเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยพอเรา extrude ได้เนี่ย exit sketch นะครับ extrude ขึ้นไป สิบสอง มิล เนี่ยมันก็ได้รูปทรงอันเดิมเห็นไหมครับ ก็ได้รูปทรงอันเดิม ทีนี้เราก็จะไปทำ chamfer ทำอะไรก็ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ